วัสดีค่ะ อันนี้จะเป็น EP 2 นะคะ วิธีการปลูกหญ้า มาดูว่าเขาทำยังไงนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาวิดีโอการปลูกหญ้าโดยที่เราสามารถทำเองได้นะคะ ก็มาดูวิดีโอนี้เลยนะคะ ก็แอดได้ทำวิดีโอหลายๆวิดีโอ และวิดีโอนี้ก็คือขั้นตอนการปลูกจริงๆ ก็คือเรามีการรองพื้นแล้วนะทุกคน โดยใช้ดินปลูกนะคะที่ผสมกับ เขาเรียกว่าคิดไม่ออกเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ปุ๋ยไส้เดือนนะคะ แล้วก็เป็นพวกดินหมักนะคะ ก็คือมันจะไม่มีเมล็ดหญ้าที่มันจะขึ้นเป็นวัชพืชแซมเนาะ ก็โรยหน้าดินนะคะ แล้วก็ทำการปลูกหญ้า การปลูกหญ้านี่ก็จะวางตามเป็นแถวๆ เอาหญ้าขนหญ้าไปวางนะคะ แล้วก็ปลูกเป็นแนวมาก่อนนะคะ แล้วส่วนที่เหลือก็จะทำการตัดเนาะ สำหรับหญ้าก็แนะนำว่าเมื่อเอามาจากร้านแล้วก็ต้องปลูกเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะเหี่ยวแล้วมันจะเน่าได้นะคะ ก็คืออันเนี้ยซื้อมา คนที่เขาขนส่งมาให้น่ะเขาซื้อมาเมื่อวานเนาะ มันก็ค้าง1คืนแล้ว พอมาถึงเขาก็แนะนำว่าต้องปลูกวันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้หญ้าเนี่ยมันคงทนคงมันสดน่ะ มันจะมีการเปอร์เซ็นต์การรอดที่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็หลังจากที่แอดปลูกไม้ล้อมเรียบร้อยแล้วจำนวน4ต้นก็คือล้ำซ้ำนั่นเองก็ทำการปลูกหญ้าแล้วพี่ที่ปลูกไม้ล้อมอ่ะเขาก็เลยมีน้ำใจนะคะ สอน ให้เราปลูกหญ้าแบบไหนนะคะ ก็เลยทำได้เร็วแล้วก็รู้ขั้นตอนแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยลื่นไหลนะคะ ก็นี่ค่ะ เขาก็วางหญ้าแล้วนะคะ เราก็สั่งหญ้ามาเผื่อด้วยนะคะ ทุกคนก็เผื่อเยอะทีเดียวเลยเนี่ย ในพื้นที่เนี่ยแค่ตรงนี้เราสั่งมา100ตารางเมตรนะคะ เฉพาะค่าหญ้าก็ตกไปที่ 2,500 บาท แล้วเราก็ซื้อดินปลูกไปที่500บาทนะคะ แล้วก็ค่าขนส่งอีก 1,000 บาทนะคะ แล้วก็เราจ้างคนงานด้วยเนาะ วันหนึ่งเนี่ยคนละ500ก็ 1,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายที่ เราใช้จ่ายในการปลูกหญ้าโดยประมาณนะคะ แต่ก็คือค่าคนงาน 1,000 บาทนี่คือเขาทำทั้งวันนะคะ เขาก็ปลูกหญ้าแป๊บเดียวก็เสร็จเขาก็ไปทำงานอื่นนะคะ เพราะว่าแอดอยู่ในช่วงที่ทำการปรับปรุงบ้านนั่นเองนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เขาก็จะพอเราปลูกเสร็จนะคะ ก็จะไปไล่ตรงที่มันเป็นเศษนั่นเอง เศษหญ้าเนาะที่มันเกิน1เมตร หรือมันพื้นที่นิดเดียวเขาก็จะทำการตัดหญ้าให้สั้นลงให้เล็กลงนะคะ แล้วเพื่อให้เหมาะกับพื้นที่ แล้วก็ทำการรดนะคะ แล้วก็ทำการทำให้หญ้าเนี่ยติดกับ พื้นดินให้มากที่สุดนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีคนเริ่มรดน้ำแล้วนะคะเนี่ยก็เขาก็จะขนหญ้าไปวางในพื้นที่ที่ต้องการที่จะรายละเอียดเยอะขึ้นนะตรงนี้ค่ะตรงท้ายเนี่ยค่ะเขาก็แนะนำดีนะพี่เนี่ยเขาก็สอนว่าต้องทำยังไงนะคะคือให้เริ่มปูในด้านใดด้านหนึ่งนะคะไล่ลงมานะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือเราค่อยไปจัดการนะคะนี่ค่ะ ก็ เป็นไอเดียนะคะสำหรับคนที่มองหาคลิปเพราะแอดน่ะก่อนที่จะปลูกหญ้าแอดก็ดูนะคะคือตัดสินใจว่าเราจะทำเองเราไม่ได้ให้คนมาจัดสวนนะคะก็ มันจะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ตอบโจทย์ของเราด้วยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคิดว่าจะจัดเป็นสวนหินนะคะแต่ก็ดีนะคะที่เราตัดสินใจจัดสวนไม้เพราะว่า มันทำให้บ้านเย็นขึ้นจริงๆนะคะทุกคนมันช่วยได้แล้ว มันรู้สึกมันสดชื่นมัน มองมาแล้วเราได้มีการผ่อนสายตานะคะก็ มาแต่ว่ามันก็จะไปเสียเรื่องคือเราจะต้องดูแลจริงๆนะคะก็คือรดน้ำตัดหญ้านะคะให้ปุ๋ยนะคะแล้วก็แอดเนี่ยมีการให้ น้ำยาเร่งรากด้วยนะคะเพราะว่า ไม้ล้อมต้องมีการให้น้ำยาเร่งรากก็เลยให้กับหญ้าด้วยนะคะแล้วหญ้าโตดีมากนะคะก็สำหรับวิดีโอนี้เป็น EP 2 เนาะเดี๋ยวจะมี EP 3 นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ในปรึงนี่ดำสมอเนอร์นี่
เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดำกรมดำกระตูดนะ